สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของ LINE เพื่อนนะครับ เพื่อที่จะส่งให้เพื่อนในแชท LINE กันนะครับ อาจจะฟังดูงงนะครับ แต่ว่าค่อยๆทำความเข้าใจกันนะครับ การในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของหน้าแชท LINE ของเพื่อนกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องหมายบวกด้านล่างซ้ายมือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่มี Pop up แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนกันได้เลยนะครับ ก็ตามที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็คลิกเพื่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อน LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของเพื่อน LINE ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือก LINE ของเพื่อนนะครับ ที่เราจะแชร์ให้เพื่อนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเพื่อนคนนี้นะครับ ก็ให้ไปติ๊กข้างหลังกันได้เลยครับ คือแชร์ได้ครั้งละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง LINE เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของเมนูแชร์ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ในส่วนของ LINE เพื่อนนะครับ ส่งไปให้เพื่อนยังแชท LINE นะครับ ก็เรามาตรวจสอบที่หน้าแชท LINE กันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่หน้าแชท LINE นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของเอ่อรายละเอียดของ LINE LINE เพื่อนนะครับ ที่เราได้ทำการแชร์ไปนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับทำการเปิดในส่วนของ LINE ขึ้นมา แล้วก็ทำการแอดเพื่อที่จะพูดคุยสนทนากันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์ LINE เพื่อนนะครับ เพื่อส่งให้เพื่อนในแชท LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ